การแข่งขันกีฬาคนพิการแห่งชาติครั้งที่ 39 อัญมณีเกมส์ที่จังหวัดจันทบุรี วันนี้พามาที่ยิมเนเซียม ในสนามกีฬาองค์การบริหารส่วนจังหวัดจันทบุรีครับ มาชมการแข่งขันวีลแชร์บาสเกตบอล 3x3 ชาย รอบชิงชนะเลิศ ระหว่างสมุทรสาครครับ ในชุดสีเข้มเจอกับอ่างทอง อ่างทองนี่ได้ชิงทั้งหญิงทั้งชายนะครับวีลแชร์บาส 3x3 อ่างทองมาในชุดสีชมพู รายชื่อครับสมุทรสาครหมายเลข 10ศิรศักดิ์เรืองวงงามหมายเลข 12 ปันพริศ เริกฮิรันตระกูลหมายเลข 7 ลาพิษแก้วกาหลงหมายเลข 11 สุรสิทธิ์นิราชหมายเลข 14 นพดลวรรณบวรอ่างทองหมายเลข 13 เมธีเย็นควรหมายเลข 18 สมประสงค์ศรีวันดำหมายเลข 62 สมพงษ์ที่ยศหมายเลข 27 ชูชาติชูชื่นหมายเลข 51 เอกสิทธิ์จูมเจริญ เริ่มเกมครับ อ่างทองจะได้บุกก่อน ในชุดสีชมพู โดยหมายเลข 51 เอกสิทธิ์จุมเจริญ ทักทายยิงไกลนอกกรอบลงไปเลยนะฮะโอ้โห เอกสิทธิ์จุมเจริญหมายเลข 51 นี่เป็นทีมชาติไทย วีลแชร์บาสเกตบอล 3x3 นะฮะ เพิ่งผ่านศึกซีเกมหรืออาเซียนพาราเกม เมื่อปี 66 ที่ผ่านมา จังหวะนี้ เหวี่ยงออกข้างไปเองครับ นพดลของสมุทรสาคร เวลาทำการแข่งขัน 10 นาทีครับ ไม่ต้องพูดพร่ำทำเพลง เปิดฉากบุกใส่กันเลยครับ shot clock ก็ 12 วินาทีเท่านั้นจังหวะนี้บีบเล่นยากนิดนึงโอ้โหฉีกตัวออกมารับได้แล้วก็หย่อนเข้าไปลูกนี้ อ่างทองทำแต้มต่อเนื่องครับ สมุทรสาครต้องออกมาวงนอกครับแล้วก็ยิงลูกนี้ไม่ลงครับ สั้นไปนิดนึง อ่างทอง จะได้บุก อ่างทองนำอยู่ 3-0 เอกสิทธิ์ครับ เจอตันไว้แล้วก็วิ่งฉีกไปสองฝั่งขวาแล้วก็ยกไปซ้าย เช็ดแป้นลงไปโอ้โหทีมเวิร์กยอดเยี่ยมครับ สมุทรสาครบุกต่อทันทีปันพริศ ออกไปด้านซ้ายยิงลูกนี้ลงไป อ่างทอง เมธีออกไป ด้านในเอกสิทธิ์พลิกยิงโอ้โหแม่นจริงๆครับเอกสิทธิ์ แม่ ระดับทีมชาติครับ นพดลของสมุทรสาคร เข้าวงในไม่ได้เจอบีบออกวงข้างนอกต้องยิงไกลแล้วฮะมือเดียวลูกนี้มาไม่ตรง ออกหลังไป อ่างทองจะได้เริ่มเกม บุกต่อ โอ้โห โฉบเข้าด้านในสวยมากแล้วก็จ่ายครับมุดเข้าไปยิงลูกนี้สวยงามครับ แม่ระบบทีมเวิร์กอ่างทองค่อนข้างดีครับ ลองยิงไกลครับนพดลของสมุทรสาคร อ่างทองจะได้บุกต่อ เช็คบอลกลับมาเอกสิทธิ์ วนซ้ายวนขวา ฉีกออกไปขวาหนึ่งคนยังให้ไม่ได้ยิงไกลไหม สั้นไปนิดนึง rebound ได้โอ้โหยัดต่อไปอีกทีด้านในมีโอ้โหโฉบเข้าไปได้สวยเมธีต้องซ้ำอีกทีนึงซ้ำอีกทีนึง สุดท้ายลงไปดาบที่3เมธีเย็นควรของอ่างทอง 7-1 ครับ ก็ ยิงวงในนี่1แต้มฮะถ้าวงนอกเส้นโค้งครึ่งวงกลมนี่ได้2แต้ม โดนบีบออกด้านข้างครับ เบียดนิดนึง นพดลของสมุทรสาครจะได้บุกครับ มีตัวซ้ำด้านในเช็ดแป้นลูกนี้ รู้สึก มีการทำฟาวล์เกิดขึ้นได้ยิงฟรีโทร1ลูกครับ ปันผลิตครับจะได้ยิงลูกโทษ ลงไปครับ อ่างทองอยู่ที่เอกสิทธิ์ครับ ยิงนอกกรอบโอ้โหแม่นซะด้วยครับนี่ฮะเอกสิทธิ์จุมเจริญ สมุทรสาครบุกต่อเลย ขวา ยิงลูกนี้ก็ฉอกออกมาซ้ำอีกทีหนึ่งปันพริษ ไม่ลง อ่างทอง rebound ได้ยัดวงนอกเข้ามาเมธี จ่ายขึ้นหลังไหมจะยิงไหมมีมุมพอหรือเปล่าสั้นไป เอกสิทธิ์ rebound พร้อมยกกลับมาลูกนี้ซ้ำอีกทีนึงมาไม่ได้ ตอนนี้อ่างทองนำ9-2ฮะ เวลาผ่านมาแล้ว ตอนนี้เหลือ6นาที46ครับ ขอเวลานอกครับทางด้านของ สมุทรสาคร ด้วยทีมเวิร์คครับอ่างทองโอ้โห ค่อนข้างดีกว่าอย่างเห็นได้ชัดครับ มีแผนการเล่นที่ดีฮะแล้วก็ เอกสิทธิ์จุนเจริญ มีทีมชาติวีลแชร์บาสเกตบอล 3x3 ทีมชาติไทย โชว์ฟอร์มได้เยี่ยมยอดทีเดียวครับแล้วก็ยิงแม่นนะฮะ อ่างทองยังนำอยู่นะครับ9-2เหลือเวลา6นาที46เริ่มกันต่อสมุทรสาครนพดลครับได้บุก ปล่อยบอลหลุดมือลูกนี้ ได้ไหมทำออกไปเองครับ อ่างทองจะได้บุก เอกสิทธิ์ยิงไกลสั้นไปนิดนึงออกข้างฮะ สมุทรสาครจะได้ส่ง ปันพริตครับ นพดล แหวกเองครับเอาด้านข้างฮุกเข้ามาโดนบล็อกสวยครับลูกนี้ออกหลังไป ผู้ตัดสินบอกว่าผู้เล่นอ่างทองฟาวล์3วินาทีในเขตครับ สมุทรสาครส่งยิงเลยลูกนี้สั้นไป เปลี่ยนการบุกครับ มาที่อ่างทอง เช็คบอล เริ่มทันที เอกสิทธิ์ พลิกสวย ออกซ้าย หมุนเล่นไม่ได้ เช็ดแป้นลงไปโอ้โหแม่นทั้งวงนอกวงในนะ อ่างทองนี่แม่นๆทั้งนั้นฮะ สมุทรสาคร กลับมานพดล แล้วก็ เน้นยิง ไม่ลงครับกระชอกออกมา rebound ได้ต้องออกมาวงนอกครับทีมรับ ทำท่าจะยิง แล้วก็ยิงไกลไม่ลงครับ สมุทรสาคร rebound ได้ ยกข้ามมาเอาแล้วครับคุบวงในจังหวะนี้ไปชนกันเล็กน้อยแล้วก็ โอ้สมุทรสาครได้ฟาวล์ลงครับ ได้ยิงลูกโทษ1ลูกครับ อ่างทองนำ10-3ฮะ เหลือเวลาอีก5นาที33วิ ไม่ลงซ้ำ ไม่ลงอีกอ่างทอง rebound ได้ครับต้องออกมาวงนอกฮะ เอกสิทธิ์ มีตันไว้โอ้โหยกข้ามเอาแล้วก็ยิง rebound ซ้ำโดนปัดครับลูกนี้ หมายเลข12ของสมุทรสาครทำฟาวล์ครับปันพริต ปีโทรครับ สมพงษ์จะได้ยิงครับ โอ้โหลงด้วยครับ โอ้โหแม่นทุกคนเลยนะอ่างทอง เริ่มต่อยิงวงนอกลูกนี้ก็ช็อก rebound ได้ครับเอกสิทธิ์ วนออกด้านนอกฮะเอาละครับเริ่มบุกเข้าไป จังหวะชนลูกนี้ ยิงลูกโทษหนึ่งลูกครับ จังหวะเอกสิทธิ์โดนทำฟาวล์ แต้มขนาดนี้ 11-3 ครับอ่างทองนำ free throw 1ลูกครับ ลงโอ้โหแม่นจริงๆครับเอกสิทธิ์จูมเจริญ เริ่มเร็วทันทีสมุทรสาครนพดล จ่ายขวาโฉบเข้าไปหยอดใต้แป้นลูกนี้ อ่างทองที่เอกสิทธิ์ จ่ายยังไงยกข้ามมาทางด้านซ้ายเก็บบอลได้ ด้านในรออยู่ยกข้ามมารู้สึกหมด shot clock ครับ แหม จังหวะบุกเข้ามานี่ถ้าเปลี่ยนใจวนออกไปนี่ไม่ได้โอกาสแล้วนะฮะเพราะว่า shot clock สั้นมาก12วินาทีแค่นั้นเองเอกสิทธิ์เข้าไป ติวเพื่อนหน่อย สมุทรสาครครับ ได้บุก ไม่รู้จะยังไงก็ต้องยิงฮะ บุกเข้าวงในไม่ได้เอาแต่เช็ดแป้นลูกนี้ทำได้สวยศิรศักดิ์ อ่างทองไม่สนใจบุกต่อวงนอกโอ้โดนตันนิดนึงกลับมาเอกสิทธิ์เช็ดแป้นโอ้โห ยอมรับจริงๆว่าแกแม่นมากครับเอกสิทธิ์ อันผลิตของสมุทรสาครจังหวะไปปะทะกันนิดนึงกรรมการว่ายังไงครับ เหมือนผู้เล่นสมุทรสาครจะ ทำฟาวล์3วินาทีฮะ บุกต่อครับอ่างทองเอกสิทธิ์ เพื่อนฉีกตัวออกไปแล้วครับออกซ้าย แรงไปนิดนึง ออกหลังไป นพดลของสมุทรสาครจะได้บุกครับเช็คบอล นพดล ออกวงนอกฮุกกลับเข้าไปข้างหน้าโดนปัดลูกนี้ เปล่าครับ หมายเลข13ของอ่างทองเมธีทำฟาวล์ ศิรศักดิ์จะได้ยิงลูกโทษครับ 1 ลูกครับ ไม่ลงครับ อ่างทองต้องวนออกมาเริ่มต้นเล่นใหม่ครับเอกสิทธิ์ หย่อนมาด้านในขึ้นยัดใต้แป้นลูกนี้ไม่ลงแต่เอกสิทธิ์ก็มาแย่งคืนแล้ว อ้าวเอกสิทธิ์ travelling ครับ สมุทรสาครจะได้บุก แต่ มีการขอเวลานอกครับสมุทรสาครขอเวลานอก แต่รูปเกมนั้นอ่างทองแหมค่อนข้างเหนือกว่าพอสมควรทีเดียว อ่างทองนำอยู่ 13-5 ครับเวลาเหลืออีก3นาที42กลับมาแข่งกันต่อครับ เป็นจังหวะบุกของสมุทรสาคร นพดล วรรณบวรครับ เช็คบอล ยัดมาที่ศิรศักดิ์ยิง ไม่ลงอ่างทอง rebound ได้ เอกสิทธิ์ครับ ฮุกข้ามมาโล่งเลยฮะเน้นๆเช็ดแป้นลงไปครับ สมุทรสาครพยายามที่จะ หาช่องยิงหาช่องทำเข้าไป แต่ shot clock จะหมดต้องยิงแล้วครับ ไม่ลง เป็นบอลของอ่างทองครับ โดนบล็อกยิงลูกนี้สั้นไปนิดนึง ออกหลังไปครับ สมุทรสาครจะได้ส่ง เริ่มเล่นเข้าไป เช็คบอลครับ สมุทรสาครบุกต่อครับนพดล วน ด้านในมี ยัดเข้าไปจะขึ้นจนตรงนี้โดนบล็อก สมุทรสาครจะได้บุกครับ เริ่มต่อที่4วิ ต้องยิงครับ ไม่ลง rebound ได้เล่นต่อนะฮะ3ลูกนี้ลงไป อ่างทองมีตัว บุกเข้าด้านในครับหย่อนมาแล้วก็หยอดลงไปนิ่มๆฮะ สมุทรสาครที่นพดล ไม่รู้จะเจาะทางไหนแหวกเข้ามา จังหวะยิงลูกนี้ ซ้ำอีกทีหนึ่ง ได้ครับเป็นจังหวะลูกซ้ำ ตอนนี้แต้ม 15-7 ครับอ่างทองนำ เหลือเวลาอีก2นาทีโอ้โหจ่ายสวยแล้วหย่อนลูกนี้ไม่ลง สมุทรสาคร ได้ครับ ขอบสนามเหมือนจะออกไปแล้วฮะ อ่างทองจะได้บุก เอกสิทธิ์ มีตัวมาช่วยสกรีนครับจังหวะนี้เมธี ฟาวทีมบุกครับ เป็นทางด้านสมุทรสาครได้ส่งบอล 15-7 ครับเวลาเหลือน้อยแล้ว ขึ้นตายแป้นไม่ลง ซ้ำเน้นลงไปเสียรศักดิ์ของสมุทรสาครเหลือเวลาอีก1 นาที 40 วิ เป็นบอลของอ่างทอง ฮุก ไม่ลงโอ้โหไกลมากฮะมือเดียวด้วยแข็งแรงทีเดียวครับ นพดลของสมุทรสาคร ยิงลูกนี้ไม่ลงกระชอกมา เอกสิทธิ์ rebound ได้ วนหมุน มีพื้นที่ด้านในฮุกกลับให้เพื่อนโอ้โหย้อนหลังไปนิดเดียว 15-8 ครับอ่างทองนำเหลืออีก1 นาที 10 วิ แต้มห่างแล้วนะฮะ แต่ก็ต้องสู้กันต่อครับมาที่นพดลของสมุทรสาคร ไม่มีตัวจ่ายยิงเอง ลงไปครับมาเน้นๆตามมา9-15 บอลอยู่ที่เอกสิทธิ์จุมเจริญ นี่คือลีลาของทีมชาติฮะ ฮุกจังหวะนี้สั้นไปนิดหนึ่ง เหลือเวลา50 วิครับ สมุทรสาครครับจะได้บุกครับโดยนพดล ช่วงท้ายแล้วฮะ ยังบุกไม่ได้เหลือ6 วิ 5 วิต้องยิงแล้วนะครับ shot clock จะหมด ไม่ลงเอกสิทธิ์ rebound ได้วนออกไปด้านนอกเล่นกับเวลาหรือเปล่า น่าจะหมดแล้วฮะ ลองยิงสักทีหมด shot clock ลงด้วยครับโอ้โหแม่นจริงๆ ช่วงท้ายแล้วเหลืออีกไม่กี่วินาทีสมุทรสาคร ยิงไม่ลงเหลือ10 กว่าวิ17 วิ เป็นบอลของอ่างทองอ้าวปล่อยมาโดนแย่งบอลลูกนี้ โอกาสสุดท้าย ยัดวงในพลิก ยิง ได้มาอีก1แต้ม10-16 ครับ เหลือ3 วินาทีไม่เอาแล้วนะครับก็ถือว่า จบเกมครับปล่อยให้หมดเวลา โอ้โหชนะไปได้16-10 ครับ อ่างทองเป็นฝ่ายชนะไป เอกสิทธิ์จุมเจริญหมายเลข51วันนี้ฟอร์มค่อนข้างโดดเด่นนะ สมราคาทีมชาติไทยครับวีลแชร์บาสเกตบอล 3x3
กาสนะครับ
โทษนะครับ
ครับ